เออ เอ๊ะเอ๊ะ มันดูเฉยๆง่ายๆเลย
เข้ากับเพลงเลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวมึงบอก เดี๋ยวนู้นไปเดี๋ยวนู้นไปเดี๋ยววิ่งเลยวิ่งเลยเอาดึงดึงดึงเอาดึงดึงดึง วิ่งกูวิ่งอ่ะจังนู้นวิ่งอ่ะจังนู้น ทำไมอ่ะจังนู้นไปเลย อุ้ย นี่กันนู่นนี่เลย
เฮ้เฮ้เฮ้
จากที่ตรงจากที่ตรงจ้ายังจ้าจ้ายังคะ
แข่งแข่ง อย่างอื้อไม่สุด
เดี๋ยวกี้ไหม กี้โน เออ แหมยิ้มเลยครับ โดนล้ำโดนโดนปะปะปะ ยิ้มน้อยยิ้มยิ้มก็ละมันยิ้มยิ้ม
เอาไว้ <laughs> ไปก็ไหวแล้ว
ปลาไม่ปลาปลา
อืม
ปลากลางนี่ปลาปลาไม้ปลาปลาปลา ที่มีก็ไหว้ปลาปลา
อืม นี่เห็นปลาว่ายว่ายปลา อยู่ตกใจไม่ได้ โอ้ผม
โดนโดนโอเคนะโอเคเออ โดนโดน ว่ามีที่
ใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อน
เดี๋ยวก่อนครับวันนี้ เออ
มิลินทำอะไรคะ มิลินทำอะไรคะ
ผมครับ
มิลินแมงเอื้อค่ะ แมงเอื้อ
อืมที่ที่วัดเลยเนาะ
มิลินแมงเอื้อค่ะ
เออ
โอ้
ตาเออ
แมงเอื้อแมงเอื้อค่ะ
อืม ที่วัดนะ โอ้นู่นปีก็เล่นกันกันไปเล่นนู่นไป มันต้องช่วยหน้ามันกันใช่สู้มันแหลมลูก มันกลมหน้า เออได้อยู่ป่ะ เออ
นี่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 
ปักหลังก็ปัดเละปัดเละ น้องมิลินไว้ใครครับ ไว้ใครลูก โอ้ไว้ปลาไว้จาง อืม ไว้จางเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า อ่า
เดี๋ยวพอเปิดอ้อจ้าแต่พอตามไปตอนถึงอ้ออันถึงมือได้เลยนะ
อย่าอื้อน้อง เต้นเต้นอะไรเต้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เงี้ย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 ไอ้เฮ้ย ดูบัดดูบัด
นี่อยากขึ้นไหมคะ นี่นี่นี่ก็ได้นี่ก็ได้ อ่าได้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในทุกๆวัน
คนหมดโอ้ยโอ้ยไม่ได้ทำกัน เว้นนู่นน่ารักทำ
ได้ลงไปเรียน
ทำหน้ามาเต้ดิทำหน้ามาเต้ดิเออ
เอากลับมาไม่ได้
เอาไปดูช้างดีกว่ามิวไปเดินมานู้นดีกว่าไป บ่นว่าวิวนี่เนาะ
เจ็บปวดเลย อืม เออลงมาได้ลงมาได้มา
เร็วเร็วลงมาเร็ว เจ็บนะเออ
ขอโทษ โอ้เดี๋ยวพูดนะโอ้มันทุกวันเลยใช่ไหมคะ
โอ้ เป็นไหนเนี่ยอาจจะหล่นมัน
เอาทุกวันน้องเจ็บไหมคะ
หล่นตรงไหนใครทำมาใครทำ โอ้ปอตานปอตานได้พ้น ปาร้านมาเก้นะ โชว์ ไปไหมไม่ไปเหรอครับ ไอ้หยอคุยอะไรครับ ไปไหมครับ คนสวย
ต้องไปขึ้นทางนู้นต้องไปขึ้นทางนู้น
ให้น้องมินช่วยจังว่าเหมียวนี่
ไปขึ้นทางนู้นนะไปขึ้นทางนู้นไป
อ่ะ
นี่นี่มินิจะพ่วงตรงไหนบอกพอแล้วมินิจะพ่วงไหน
ใครทำน้องอ่ะลูก
ไอ้ โอ้เจ็บตรงนั้นเลยจะข้างนี้นะข้างนี้เลย
โอ้ ใครใครทำใครทำบอกบอกก่อน
ใครทำนองนะใครทำนองนะโอ้
โอ้
พระทำ
พระทำโอ
โอ้ย้เจ็บเลยโอ
โอ้นี่ไม่ต้องกลัวนะถ้าไปโรงเรียนฟองอยู่ปฏิตลอดชีวิตเลยนะ
้ โอ้ยเจ็บเลยโอ้ไปค่ะโอ้ยอย่างทำนองนะ
เออขึ้นรถขึ้นรถเออ เอาพี่ตั้งไม่ใช่ตาน
ทางร่วมรู้รัง
โอ้มาบอกว่าไม่รู้แล้ว
อ๋อต้องให้พอเลยแหละ
เอ
เออให้ยังทำยังไง
อ